พี่น้องประชาชนที่ติดตาม เรื่องของข่าวสารการเมืองนะครับก็ต้อง เรียนอย่างนี้ครับวันนี้ผมนะครับแล้วก็ท่านอดีตสสการุณ โหสกุลนะครับเราทั้งสองคน เดินทางมาที่พรรคกล้าธรรมเพื่อที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกของพรรคกล้าธรรม ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบพระคุณนะครับทางเจ้าบ้านท่านเลขาธิการพรรคท่านนายทะเบียนพรรคทั้งสองคนนะครับซึ่งก็ต้องกราบเรียนว่าตามข่าวที่ ได้ เสนอไปก่อนหน้านี้นะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรผมแล้วก็ท่านสสการุณซึ่งมีความ สนิทสนมกลมเกลียวคุ้นเคยถือเป็นเพื่อนร่วมงานกันมานานเนี่ยเราสองคนก็มีความสนิทชิดเชื้อเช่นเดียวกันกับท่านสสไผ่ แล้วก็ท่านสสอรรถกรท่านสสเบนซ์นะครับแล้วเอากันตรงไปตรงมาเนี่ยครับก็ต้องถือว่าแม้ช่วงหนึ่ง เราจะทำงานกันต่างพรรคการเมือง แล้วก็การเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็อยู่เป็นคนละฝั่ง นะครับทาง ท่านสสไผ่สสเบนซ์ท่านอยู่ในพรรครัฐบาลเราอยู่ในพรรคฝ่ายค้าน แต่ก็ต้องบอกว่าในการร่วมมือกันทำงาน ของการเมืองนะครับก็ต้องถือว่า ได้มีความร่วมไม้ร่วมมือและก็เข้าอกเข้าใจกัน ในการที่จะทำงานในสภาแล้วก็ขับเคลื่อน นะครับกิจการต่างๆเนี่ยให้ลุล่วงและก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน สำหรับวันนี้ครับ ผมคิดว่า ตอบคำถามกับ หลายๆคนนะครับที่อยากทราบคำตอบเอ๊ะอนุดิษฐ์การุณสองคน ตัดสินใจในการที่จะมาร่วมงานกับพรรคกล้าธรรมเป็นเพราะอะไร ผมเรียนอย่างนี้ครับพรรคการเมืองของประเทศไทยในปัจจุบันแน่นอนครับทุกพรรคการเมืองมีวัตถุประสงค์ทุกพรรคการเมืองมีเป้าหมายที่ชัดเจนทั้งสิ้น และผมเชื่อ โดยสุจริต ว่าวัตถุประสงค์เป้าหมายของพรรคการเมืองแน่นอนล้วนแล้วแต่มีความประสงค์มีความต้องการที่จะทำเรื่องที่ดีให้กับประชาชน ที่ดีให้กับประเทศชาติ พรรคกล้าธรรม ที่ปัจจุบันณขณะนี้ก็ต้องถือว่าผมเป็นสมาชิกของพรรคไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่า เป็นพรรคการเมืองที่ ยึดเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง ตรงนี้สำคัญครับ พี่น้องที่เคารพครับ การเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง อาจจะมีหลายพรรคการเมือง ที่ชอบใช้คำนี้ แต่สิ่งที่ผมเชื่อว่าเหนือสิ่งอื่นใด นอกเหนือจากคำพูด ก็คงเป็นเรื่องของการปฏิบัติ การจะขับเคลื่อนนโยบายใดๆก็แล้วแต่ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน มันต้องฟื้น มันต้องเข้าใจกันมาตั้งแต่รากเหง้าของปัญหา ซึ่ง ผมติดตามครับ ผมสองคนอาจจะหยุดการเมืองมาปีเศษ แต่ก็ได้ติดตามการทำงานของพรรคการเมืองทุกพรรคการเมือง ผมยอมรับครับว่าพรรคกล้าธรรมเองนั้นเป็น พรรคที่มีความใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน ฟังเสียงพี่น้องประชาชน รับฟังความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชน แล้วก็เอาปัญหาเหล่านั้นเนี่ย มา หาคำตอบว่าจะแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนแบบไหนอย่างไร ตรงนี้ครับผม คิดว่า มันตรงใจ กับทั้งผมและก็ทั้งท่านสสการุณ เราเองนั้นเติบโตมาจากการเป็นผู้แทนราษฎรพื้นที่ เราเติบโตมากับการคลุกคลีกับพี่น้องประชาชน เราเติบโตมากับการรับใช้พี่น้องประชาชนครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะเริ่มงานใหม่กับพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง ที่ยึดเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลาง แล้วก็ยึดเอาปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็คิดในการที่จะหาคำตอบในการจัดการกับปัญหา แล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ดีกินดียิ้มแย้มแจ่มใส มีชีวิตที่ดีขึ้น ผมคิดว่าเราจะทำงานที่พรรคกล้าธรรมแล้วทั้งสองคน เราทั้งสองคนก็คงจะทุ่มเท ใช้ความรู้ ใช้ประสบการณ์ของเราที่มี ในการที่จะทำงาน เพื่อให้พรรคกล้าธรรมนั้นเติบโตจากพรรคน้องใหม่สักวันหนึ่ง
ยุทธศาสตร์เนี่ยพรรคกล้าธรรมเราจะต้องทำยังไงบ้างยุทธศาสตร์ที่เราคิดว่าจะเดินไปตามแนวทาง
ครับ ต้องถือว่าเป็นโชคดีใน เรื่องของการความสามารถในการที่จะสื่อสารระหว่างพี่น้องประชาชนกับพรรค นะครับ ผมคิดว่า ความชัดเจนของ DNA ของ พรรคกล้าธรรมที่เราพูดว่าเราจะยึดเอาพี่น้องประชาชนเป็นศูนย์กลางแน่นอนเลยนะครับ ถ้าหากว่า เรา จะต้องกำหนดยุทธศาสตร์ของพรรค ในการที่จะขับเคลื่อนพรรคนะครับสำหรับการต่อสู้ศึกเลือกตั้งในปี 2570 เนี่ย คงจะต้องใช้เสียง ของพี่น้องประชาชน ในการที่จะสะท้อนความต้องการและก็สะท้อนปัญหาต่างๆ ซึ่งตรงนี้ ก็กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าในเบื้องต้น เมื่อ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่ผมมีโอกาสได้หารือแล้วก็พูดคุยกับ ท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็ได้พูดคุยกับท่านประธานที่ปรึกษา เมื่อพูดถึงเรื่องของการกำหนดยุทธศาสตร์ ผมเองก็ดีใจครับในการที่จะได้นำเสนอความ การได้มาซึ่งข้อมูล ท่านก็พร้อมที่จะสนับสนุน หลังจากนี้นะครับก็คิดว่าเราก็คงจะมีแพลตฟอร์มครับ ซึ่งแพลตฟอร์มดังกล่าวนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นสื่อกลางสำคัญในการที่จะให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ ท่านจะอยู่ภาคไหนอยู่ตรงไหนอยู่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถที่จะสื่อสารตรงมาที่พรรคนะครับ แล้วก็เรื่องของปัญหาต่างๆ ก็ดีความต้องการ สิ่งเหล่านั้นเนี่ยครับมันก็จะถูกประมวลผล แล้วก็นำเอาข้อมูลสำคัญทั้งหมดมาตัดสินใจในการที่เราจะไปกำหนดเป็นยุทธศาสตร์กำหนดเป็นนโยบายของพรรคการเมืองต่อไปครับ
คือเรากำหนดไหมคะว่าการวางยุทธศาสตร์ของเราเนี่ยคือจะต้องการให้พรรคเนี่ยไปอยู่ในระดับไหนของการเมืองในปัจจุบันนี้ค่ะ
ครับ ผมเชื่อนะครับว่า ในการขับเคลื่อนพรรคการเมืองทุกคนก็คงจะต้อง มีพื้นฐานในการกำหนดนโยบายก็ดียุทธศาสตร์ก็ดีเนี่ยอาจจะมีความใกล้เคียงกัน แต่ของพรรคกล้าธรรมผมเชื่อครับว่าในการที่จะเดินไปสู่จุด ของการนำเสนอนโยบายแล้วก็ทำให้พี่น้องประชาชนเขาเชื่อ ว่าเราสามารถที่จะดำเนินการกับ สิ่งที่เราเสนอให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างดี ก็คือการพิสูจน์กับงานที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับ เพราะฉะนั้น เราจะเดินไปถึงจุดไหนอย่างไร ก็คงเร็วเกินไปที่จะตอบ ก็คงอยู่ที่พี่น้องประชาชนจะตัดสิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง2 ปีที่เหลือกับการทำงานของพรรคกล้าธรรมครับ
ถามท่านเลขา
ชนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ต้องกราบขอบคุณนะครับท่านหัวหน้าพรรคกล้าธรรมท่านประธานที่ปรึกษาพรรคท่านได้มอบหมายให้กับท่านเลขาท่านนายทะเบียนก็ต้อนรับเราอย่างอบอุ่น ตั้งแต่ รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เป็นข่าวจนถึงทุกวันนี้ครับก็ยังได้รับเกียรติและก็ได้รับความรักความอบอุ่นบ้านหลังใหม่ตรงนี้มาโดยตลอดครับ พี่น้องที่รักครับหลายๆท่านก็อยากจะทราบว่าเอ๊ะการมา ของอนุดิษฐ์กับการุณนั้นเนี่ยเป็นมาอย่างไรนะครับก็อย่างที่ท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพเนี่ย ท่านก็ได้กล่าวเกริ่นเบื้องต้นแล้วว่า พวกเราไม่ว่าจะเป็นท่านเลขาท่านนายทะเบียนหรือว่าท่านประธานที่ปรึกษาพรรคเนี่ย เราได้ทำงานร่วมกันมา หลายสถานที่หลายวาระหลายโอกาสไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือการงานต่างๆเนี่ยเราได้ร่วมมือร่วมไม้กัน ทำมาด้วยดีตลอดแล้วก็ส่วนตัวก็คือเหมือนกับว่าเป็น DNA เดียวกัน ท่านให้ความรักความใจกว้างความใจถึงที่สำคัญครับ พวกเราคาดหวังว่าบ้านหลังเล็กๆหลังนี้เป็นบ้านที่อบอุ่นอย่างที่พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนก็ทราบอยู่แล้วว่าอบอุ่นขนาดไหน สำหรับผมแล้วครับ การได้โอกาสเข้ามาทำงานเนี่ย ก็ได้ประสานงานปรึกษาท่านหัวหน้าพรรคท่านก็บอกว่าอย่างเก่งเนี่ยเหมาะสมในการบู๊ อย่างท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพก็จะบุญ ในการที่จะจัดทัพในการที่จะระดมความคิดในการที่จะตีกรอบสร้างโครงสร้างสนับสนุนท่านหัวหน้าพรรคในการที่จะขับเคลื่อนพรรคกล้าธรรมของเราพรรคเล็กๆเนี่ยแหละ ให้ก้าวไปได้ไกลๆ ที่สำคัญครับ ผมเองก็ได้รับมอบหมายในการที่จะประสานงานกับภาคส่วนต่างๆ ในการที่จะขับเคลื่อน เลือกตั้งในปี 70 ข้างหน้า เราก็จะมีหน้าที่ในการที่จะลงไปเฟ้นหาผู้สมัครในแต่ละภาคแต่ละจังหวัด นั่นคือภารกิจที่สำคัญที่ผมได้รับมอบหมาย และกราบอย่างนี้ครับว่า หลาย ๆ ท่าน จะเห็นว่าความสง่างามของท่านประธานพรรคเราเนี่ยอย่างเดียวเลยครับ ใครจะพูดอะไรถึงท่านเนี่ยอย่าไปฟัง สิ่งเดียวที่ท่านมีคือท่านไม่เคยถูกข้อครหาหรือคอร์รัปชัน สิ่งนี้สำคัญครับ ท่านมีความหวังอย่างยิ่งว่า อยากจะเห็นพรรคกล้าธรรมนั้นเป็นพรรคที่พึ่งหวังของประชาชนได้ ผมเองได้คุยกับท่าน ท่านบอกว่าเก่งเอ้ย พวกเราเนี่ยโตมาแบบนี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือประเทศชาติต้องมาก่อน ตามด้วยประชาชน ถ้าประเทศชาติดีประชาชนดี พวกเราก็จะดีไปด้วยกัน นี่แหละครับเป็นความประทับใจที่พี่ชายคนนั้นมอบให้กับน้องคนนี้ และผมยืนยันครับว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเจอกับมรสุมอะไร พวกเราก็จะฝ่าฟัน แล้วก็จะสร้างพรรคกล้าธรรมไปด้วยกัน เพื่อเป็นที่พึ่งหวังให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน พี่นัทเนี่ยใครๆก็ทราบว่าใจถึงพึ่งได้ สำหรับผมเองเป็นน้องเล็กครับ ใจไม่ถึงแต่ก็พึ่งได้ รับรองว่าจะทำงานสุดความสามารถด้วยความเต็มใจในครอบครัวอบอุ่นหลังนี้ครับ ในนามพรรคกล้าธรรมครับกราบขอบคุณครับ
ทำทุกอย่างนะครับทุกวันนี้
โชว์หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวให้นายทะเบียนลงนามนะเดี๋ยวเราโชว์
อันนั้นก็สำคัญนะ เบนยืนพี่ป๊อปยืนพี่ป๊อป
ขอกราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชน อีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พี่ๆสื่อมวลชนให้ความสนใจความเคลื่อนไหวกิจกรรมทางการเมืองของพรรคกล้าธรรมของเรานะครับและวันนี้เนี่ยสิ่งที่ ผมมีความจำเป็นนะครับในฐานะนายทะเบียนพรรคแล้วก็พี่ชายของผมในฐานะเลขาธิการพรรคกล้าธรรมนะครับท่านสสไผ่ลิกมีความจำเป็นที่จะต้องมาประจำการอยู่ที่พรรคกล้าธรรมแห่งนี้เพราะว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่มีฤกษ์งามยามดีที่พวกเราในฐานะตัวแทนพรรคกล้าธรรมจะได้ ต้อนรับ บุคลากรทางการเมืองที่พวกเราเชื่อว่า แนวทางในการทำงานหรือแม้แต่กระทั่งอุดมการณ์ ไปในทิศทางเดียวกับพวกเราที่สำคัญที่สุดครับบุคลากรทรงคุณค่าทั้งสองท่านนี้นั่นก็คือท่านอนุดิษฐ์ นาครทรรพซึ่งท่านเป็นอดีตผู้บริหารของพรรคการเมืองที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับเป็นอดีตรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง ดิจิทัล นะครับในสมัยนี้นะครับ แล้วก็ท่านอดีตสสการุณโหสกุลเนี่ยถือว่าเป็นการเสริมทัพของพรรคกล้าธรรมที่ตรงจุด ซึ่งผมเชื่อว่าทั้งสองท่านซึ่งจริงๆแล้วพวกเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะครับก็จะมาช่วยทำงานมาช่วยทำให้พรรคกล้าธรรมเนี่ยมีความพร้อมมากยิ่งขึ้น ที่จะสามารถทำงานให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศได้เพิ่มขึ้นครับก็วันนี้ก็ในฐานะน้องด้วยในฐานะเป็นแฟนคลับของทั้งคู่ด้วยก็ขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับสู่ครอบครัวและบ้านกล้าธรรมครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ทั้งสองท่านไม่ว่าจะเป็นท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพแล้วก็ท่านการุณโหสกุล นะครับผมอยากจะเรียนพี่ๆสื่อมวลชนว่า ก่อนหน้านี้ที่ผมได้พูดไปว่า พรรคกล้าธรรมเนี่ยดีใจจริงๆที่ทั้งสองท่านนี้วันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่มาร่วมงานกับเรา เพราะว่าอย่างนี้ครับ ผมเนี่ยได้รับมอบหมายจากท่านประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรมนะครับท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วก็ท่านหัวหน้าพรรคท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมลภิญโญสินวัฒน์ ให้เตรียมเอกสารครับ หลังจากที่กระบวนการในการสมัครเป็นสมาชิกพรรคของทั้งสองท่านพี่ชายของผมทั้งสองท่านเสร็จสิ้นเนี่ย สิ่งที่ผมกับท่านเลขาไผ่จะต้องทำก็คือว่า ให้ผมเตรียมเสนอเอกสาร ไปยังท่านหัวหน้าพรรคนะครับให้มีคำสั่งเร่งด่วนในการแต่งตั้งท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์ นาครทรรพ เป็นประธานยุทธศาสตร์เพื่อจะมาช่วยวางแผนยุทธศาสตร์ให้พรรคกล้าธรรมเป็นพรรคที่สามารถตอบสนองกับปัญหาของพี่น้องประชาชน ให้พรรคกล้าธรรมเป็นพรรคที่ยึดโยงกับพี่น้องประชาชนเป็นหลักนะครับนี่คือหลักฐานที่ผมจะต้องนำมาให้พี่ๆสื่อมวลชนได้รับรู้รับทราบกันในวันนี้ผมขออนุญาตแสดงหลักฐานเลยแล้วกันนะครับขอบพระคุณครับ จากนี้หลังจากกระบวนการที่ มีการสมัครเป็นสมาชิกพรรคของทั้งสองท่านสมบูรณ์แล้ว เอกสารนี้ก็จะขึ้นรถด่วน ไปยังห้องทำงานของท่านหัวหน้าพรรคกล้าธรรมของเราท่านศาสตราจารย์ดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์ทราบมาว่าเบื้องต้นท่านก็มีความยินดีที่จะมอบหมายภารกิจสำคัญให้กับทั้งสองท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับพี่ๆครับ